สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับพิมและผลิตภัณฑ์ของ Smooto Japan นะคะซึ่งเป็นแบรนด์ที่หาซื้อง่ายมีใน เซเว่น อีเลฟเว่น ราคาไม่สูงนะคะหนึ่งซอง ห้าสิบมิลลิลิตร ราคาเพียง สี่สิบเก้า บาทนะคะเรียกว่าออกแบบมาสำหรับคุณคุณที่แบบไปลองอะไรหนักๆมานะคะแล้วอยากจะพักผิวบ้างอยากจะให้ผิวเนี่ยกลับมาฉ่ำน้ำชุ่มชื่นเด้งดึงอีกครั้งเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะผลิตภัณฑ์ตัวนี้คืออะไรค่ะ สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะคือ Smooto Aloe-E Snail Bright Gel นะคะสำหรับพิมถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สะดวกมากๆเวลาถ้าเกิดคุณจะต้องไปไหนมาไหนอย่างเร่งด่วนนะคะเวลาเข้าไปใน เซเว่น อีเลฟเว่น แทนที่ต้องหยิบหลายๆชิ้นหลายๆซองนะคะตัวนี้จบเลยเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทั้งบำรุงผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะสามารถใช้ได้ทั้งในเวลาเช้าแล้วก็เวลาเย็นสำหรับเคล็ดลับความงามต่างๆนะคะเขาก็ใส่มาให้ที่ด้านหลังซองด้วยนะคือเรียกว่าใช้ได้หลายแบบหลายสไตล์มากๆแล้วก็ตัวนี้เนี่ยด้วยความที่เขามีส่วนผสมของเจลอะโลเวล่าถึง เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะจึงให้ความอ่อนโยนสูงนะคะมีส่วนผสมของวิตามิน อี นะคะแล้วก็เมือกหอยทากอีกด้วยนะคะแล้วก็ด้วยความเขาเป็นเนื้อเจลเนี่ยนะคะทำให้เบาบางซึมซาบลงไปสู่ผิวเราเนี่ยได้อย่างง่ายดายแล้วก็เป็นสูตรที่เหมาะสำหรับทุกสภาพผิวนะคะรวมถึงผิวบอบบางด้วยค่ะสำหรับแนวทางในการใช้ Aloe E Snail Bright Gel ตัวนี้เนี่ยนะคะทาง Smooto เองก็ใส่ สิบ เคล็ดลับนะคะเพื่อผิวสวยใสไว้ให้ที่ด้านหลังซองด้วยนะคะโดยที่วิธีการใช้เนี่ยนะคะสามารถใช้ทาก่อนการแต่งหน้าเหมือน day cream ทั่วไปได้เลยนะคะทำให้ makeup ติดทนนานมากยิ่งขึ้นหรือว่าจะใช้พอกหน้านะคะหลังจากที่ทำ laser treatment มาแล้วหรือจะใช้เป็นเหมือน sleeping mask นะคะมาสก์หน้าก่อนนอนเลยก็ได้สำหรับคุณคุณที่แบบอยากจะดูแลเฉพาะจุดเป็นพิเศษนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่มีรอยแผลเป็นจากสิวนะคะหรือว่าใต้ตาหมองคล้ำนะคะก็สามารถจะทาลงเฉพาะบางจุดเยอะเป็นพิเศษได้นะคะหรือสำหรับคุณคุณที่ผิวแพ้ง่ายหรือไปโดนแดดมานะคะสามารถที่จะใช้เจ้าตัวนี้เนี่ยนะคะทาที่ผิวกายแทนครีมบำรุงได้เลยค่ะสำหรับคุณคุณที่ห่วงเฉพาะจุดอย่างเช่นตรงช่วงปลายเล็บจมูกเล็บทั้งหลายเนี่ยนะคะแล้วก็ตรงจุดห้างกล้านะคะไม่ว่าจะเป็นข้อศอกหัวเข่าตาตุ่มนะคะสามารถที่จะใช้เจ้าตัวนี้ทาได้เช่นกันค่ะ สำหรับส่วนผสมสำคัญที่มีอยู่ใน Smooto Aloe E Snail Bright Gel ตัวนี้เนี่ยนะคะก็มีด้วยกันทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันค่ะสำหรับตัวแรกนะคะไม่ต้องสงสัยเลยค่ะเขียนอยู่ด้านหน้านะคะ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะคือเจลว่านหางจระเข้นี่เองนะคะจะเป็นตัวที่ช่วยฟื้นบำรุงผิวของเรานะคะหลังจากที่ไปสัมผัสพวกเคมีทรีทเมนต์เลเซอร์นะคะมลภาวะแล้วก็ผิวไหม้จากแสงแดดมานะคะเวลาที่ใช้เนี่ยจะแนะนำว่าให้เอาเจ้าตัวนี้เนี่ยแช่ในตู้เย็นด้วยนะคะเวลาที่ลงผิวเนี่ยสดชื่นแล้วก็เย็นมากๆเลยค่ะสำหรับอย่างที่สองนะคะคือวิตามิน อี นะคะเป็นตัวที่ช่วยลดรอยแผลเป็นนะคะรอยสิวแล้วก็จุดด่างดำต่างๆเนี่ยให้แลดูจางลงนะคะอย่างที่สามคือเมือกหอยทากค่ะจะเป็นตัวที่ช่วยทำให้ผิวเราแข็งแรงนะคะรูขุมขนดูกระชับลงนะคะลดการเกิดสิวผดนะคะสิวอุดตันแล้วก็ทำให้หน้าไม่เรียบสำหรับอย่างสุดท้ายนะคะคือตัวไฮยาลูรอนนะคะซึ่งจะเป็นตัวที่บำรุงผิวนะคะที่แห้งกร้านเป็นขุยนะคะแล้วก็ขาดน้ำเนี่ยให้กลับมาดูสดชื่นอีกครั้งนึงค่ะ สำหรับวิธีการใช้ Smooto Aloe-E Snail Bright Gel เนี่ยนะคะง่ายมากๆเลยอยากจะแนะนำให้แช่ตู้เย็นก่อนใช้นะคะเพื่อความสดชื่นและคงประสิทธิภาพที่ดีของผลิตภัณฑ์ค่ะหลังจากที่ทำความสะอาดผิวหน้าแล้วก็ผิวกายเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะให้ทำการลูบไล้ตัวเนื้อเจลนะคะลงไปบนผิวของคุณนะคะเมื่อลงไปที่ผิวจะรู้สึกได้ถึงความชุ่มชื้นสดชื่นผิวดูเด้งดึงนะคะแต่ว่าจะรู้สึกเบาสบายนะคะไม่รู้สึกหนักแต่อย่างใดเมื่อลูบลงไปแล้วเนี่ยนะคะจะซึมหมดไม่ทิ้งคราบความมันแล้วก็ความชื้นไว้บนผิวเลยนะคะหากใครอยากที่จะลองหามาใช้แล้วก็สามารถที่จะไปซื้อได้ที่ 7-11 ทุกสาขานะคะหนึ่งซองขนาดบรรจุ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะราคา สี่สิบเก้า บาทค่ะ หากต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมสามารถเข้าไปที่ Facebook Smooto Japan หรือ ไอ จี Smooto Japan Official นะคะสำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมกันจนจบแล้วเราพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ